สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SOS Gamer ที วี นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Happy Wheels นะครับ อ่า ก็อันดับแรกนะครับ กดเข้าเกมมานะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมก็ใส่คลิปไปใต้ description นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกกด play นะครับ แล้วเราก็เลือกด่านนะครับ เนี่ยครับ โปเกมอน แล้วก็ play now นะครับ เลือกตัวที่เราจะใช้นะครับ ผมเลือกเด็กแว้นนะครับ อืม ขึ้นมาสิ เออ เด็กแว้น นี่นะครับ เด็กแว้นนะครับ มีสกอยอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้โห มีคนทักขัดจังหวะนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ อือฮะ เราแนะนำเลยนะครับ คุณชื่ออะไรครับ อ้าว ยังเงียบนะครับ ถ้าเงียบผมไม่สนใจแล้วนะครับเนี่ย คุณชื่ออะไรครับ ผมจะประกาศทั่วสารทิศ ดูนะครับ ภาษาไทยสิครับ ฆ่าทิ้งแม่งเลย คิง เออ นะครับ คิงนะครับ คุณคิงนะครับ วงโกเล่นะครับ วงโกเล่ ดูนะครับ เขาคงกระพันกับรีบอลมากเลยนะครับ เพราะแบบพวกพันกับรีบอล เนอะ เฟซผมยังไม่ค่อยจะมีอะไรเลย พอละ นอกเรื่องมาเยอะแล้วครับ ไปต่อเลย แอน ยกล้อนะครับ ยกล้อ แอน อีด อีด เฮ้ย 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 โอ้โห ฟ้า ฟ้าผ่า อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย หัวใครเนี่ย จึก จึก เหยียบ เหยียบ เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ แขนขาด แขนขาด อ้า แขนขาด เฮ้ย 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 ชาวล็อกครับ ยกหัวครับ ยกหัว ชาวล็อกนะครับ เฮ้ย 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 โอ้ เกือบไป อ้าว เออ จะตายแล้ว เอ้ย จะระเบิดแล้ว ออกไฟ รอดนะครับ รอด ผมจะทำให้ผ่านมาให้ดูนะครับ เอ้ย ผมต้องผ่านให้ได้ ตานี้ อือหือ อือหือ เกือบตาย โอ้ ตกใจ นึกว่ามีอะไรมา แอน แอน สกอยแขนขาดไม่อยากยกล้อนะครับ เอ้ย อือหือ หัวแบะ อือหือ นั่น แบะเลย เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เดี๋ยวครับ นี่คือการเสียสละเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทย ขี่คนเดียวนะครับ นี่ นี่เป็นไงครับ ล็อกอะครับ ขี่คนเดียวนะครับ มีสกอยไว้ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ อื้อหือรถ อันนี้คือรถแบบรุ่นใหม่นะครับ ไม่อยากจะอวดนะครับ รถรุ่นใหม่นะครับ รถที่แบบรุ่นพ่อเราใช้นะครับ โอ้ย เสียบไข่ Happy Wheels เอ้ย จะตายแล้ว โอ้ ตานี้โชคดีนะ แขนไม่เคยขาด อะไรอยู่ครบนะครับ แต่เสียงเดียวนะครับ พวกซากพวกอะไรมาเสียบ อันนั้นของเราหมดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ ตรงช่องเนี้ยนะครับ มันเสียบอยู่นะครับ ปานนั่น ไอ้นี่ชอบทำให้ตกใจ โอ้ยเอ้ย โอ้ เสียว อย่างงี้สกอยนะครับ เมื่อกี้แบะตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งห้ามไปนะครับ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งคุณมีหวังตายแน่นอนครับ เฮ้ย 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 อย่า อย่า ช่วยด้วย ลงก็ได้วะ ไป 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 โอ้ no no เออ มันเอาอะไรครับ ล้อกัน เนี่ยครับ คุณคิงเขาบอกว่าล้อกันเล่นใช่ไหมครับ เรื่องของเขานะครับ เขาไม่เชื่อว่าผมถ่ายคลิปนะครับ ปล่อยเขาครับ ล้อเล่น ล้อเล่นของเขาครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ จะออกทั่วสารทิศโลกเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกดสเปคบักเวน โอ้โหอย่างแรงเลยเมื่อกี้ เอ็น โอ้โห แรงแรง กดสเปคบาร์แรง ไปไป เอ็น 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 เฮ้ย เฮ้ย อีกรอบหนึ่งแล้ว เวน นี่ วิชากระดึบ วู้ นี่ รอดชีวิต ขาขาด ไม่ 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 อย่านะ อย่านะ จึก ไม่เคยจะรอด อุ้ย เกือบ เกือบ เฮ้ย เฮ้ย รถรุ่นใหม่สุดนะครับนี่ ซื้อมาแพงนะครับเนี่ย อุ้ยเกือบ รถเราช่วยไว้ ไป เฮ้ยอย่าลงท่าพี่เลนสิ เอ้ย บ๊อบโอ้ เออไม่ ในที่สุด ผ่าน ตื้อ สุดยอดแขนสไปเดอร์แมนยางยืด ผ่าน วู้ สะใจ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็อันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับก็ แบบ ใครอยากเล่นก็เอา เอ้ยไม่ใช่ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะเอาเว็บไป ไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับ ก็ อะไรทักมาจริงจังเลย ทักมาจริงจังเลย ถ่ายอยู่เออ อ่าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมก็จะให้ไว้ใต้ description นะครับ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ